เชิญยืน ในสันติร่วมจิตใจเดียว เราก้าวเดินไปหาพระองค์ รักกลมเกลียวในพระเมตตา ก้าวไปหา พระ องค์ ร่วมชุมนุมในรักของพระทรงธรรม เราผูกพันไว้ในศรัทธา ด้วยพระองค์โปรดชี้มันข้าเดินหน้า ก้าวไปหา พระ องค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
วันนี้เราระลึกถึงพระนางมารีพระมารดาของพระศาสนจักร ให้เราใช้โอกาสนี้ อย่าลืมคำสั่งสอนที่พระเยซูเจ้าทรงมอบไว้ให้ตอนที่สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนมอบแม่พระให้อยู่กับเราคอยบรรทุกบรรเทาใจให้กับเรา หลายๆครั้งเราเป็นคนบาปให้เราใช้โอกาสนี้เงียบสักครู่หนึ่งยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมกับศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าแต่พระเจ้าทรงเมตตาข้าพเจ้าทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาเจ้าประทานอภัยแก่ผู้สำนึกผิดข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงเรียกคนบาปให้เป็นทุกข์กลับใจข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทับเบื้องขวาพระบิดาเพื่ออธิษฐานแทนข้าพเจ้าทั้งหลายข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระทัยเมตตาพระบุตรเพียงพระองค์เดียวทรงถูกตรึงกางเขนทรงแต่งตั้งพระนางมารีพรหมจารีพระมารดาให้เป็นมารดาของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ขอโปรดให้ความรักของพระนางช่วยให้พระศาสนาจักรเจริญพัฒนายิ่งขึ้นทุกๆวันชื่นชมยินดีในความศักดิ์สิทธิ์ของบรรดาบุตรชักชวนมวลประชากรให้เข้ามาร่วมอยู่ในอ้อมอกของตนทางนี้ขอพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและของราชเป็นพระเจ้าเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าทรงเรียกมนุษย์ ตรัสถามว่าท่านอยู่ไหน มนุษย์ทูลตอบว่าข้าพเจ้าได้ยินเสียงของพระองค์ในสวน ก็กลัวเพราะข้าพเจ้าเปลือยกายอยู่ จึงได้ซ่อนตัว พระองค์ตรัสถามว่าใครบอกท่านว่าท่านเปลือยกายอยู่ ท่านได้กินผลจากต้นไม้ที่เราห้าม มิให้กินนั้นแล้วหรือ มนุษย์ก็ทูลตอบว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพเจ้า ได้ให้ผลไม้ต้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงกิน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตรัสกับหญิงว่า ท่านทำอะไรไป หญิงทูลตอบว่างูหลอกลวงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงกิน องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าจึงตรัสกับงูว่า เพราะเจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจงถูกสาปแช่ง ในบรรดาสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าทั้งปวง เจ้าจะต้องใช้ท้องเลื้อยไปตามพื้นดิน และกินฝุ่นเป็นอาหารทุกวันตลอดชีวิต เราจะทำให้เจ้าและหญิงเป็นศัตรูกัน ให้ลูกหลานของเจ้าและลูกหลานของนางเป็นศัตรูกันด้วย เขาจะเหยียบหัวของเจ้าและ เจ้าจะกัดส้นเท้าของเขา มนุษย์เรียกภรรยาของตนว่าเอวา เพราะนางเป็นมารดาของผู้มีชีวิตทั้งหลาย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงวางรากฐานของพระองค์ไว้ บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ พระองค์จึงทรงรัก ประตู สิโยน ยิ่งกว่าที่พำนักใดๆของยาโคบ เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
นครของพระเจ้าเอ๋ย จงฟังพระดำรัสของพระองค์ถึงเกียรติยศของเจ้า จะมีผู้กล่าวถึงสิโยนว่าทุกคนเกิดที่นั่น พระผู้สูงสุดทรงตั้งนครนี้ไว้สำหรับพระองค์ เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดของ องค์พระเจ้า
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงบันทึกในบัญชีรายชื่อประชากรทั้งหลายว่า คนนี้เกิดที่นั่น คนทั้งหลายจะเต้นรำและขับร้องว่า รากเหง้าทั้งหมดของเราอยู่ในเจ้า เชิญรับ
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
ข้าแต่พระนางพรหมจารีผู้ทรงศรีพระนางประสูติองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระมารดาพระศาสนจักรผู้ทรงรับพระพร พระนางทรงโปรดให้พระจิตของพระบุตร พระเยซูคริสต์เจ้า ลุกร้อนในใจจิตใจของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงอยู่ข้างไม้กางเขนของพระองค์พร้อมกับน้องสาวของพระนาง มารีภรรยาของเคโอปัสและมารีชาวมักดาลา เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเห็นพระมารดาและศิษย์ที่รักยืนอยู่ใกล้ๆจึงตรัสกับพระนางว่าแม่นี่คือลูกของแม่ แล้วตรัสกับบรรดาศิษย์ผู้นั้นว่านี่คือแม่ของท่าน ตั้งแต่เวลานั้นศิษย์ผู้นั้นก็รับพระนางเป็นมารดาของตน หลังจากนั้นพระเยซูเจ้าทรงทราบว่าทุกสิ่งสำเร็จแล้วจึงตรัสว่า เรากระหาย พระคัมภีร์ตอนนี้จะเป็นจริงด้วย ที่นั่นมีภาชนะใบหนึ่งบรรจุน้ำองุ่นเปรี้ยวจนเต็มวางอยู่ ทหารจึงใช้ฟองน้ำชุบน้ำองุ่นเปรี้ยวเสียบปลายกิ่งหุสบ ยื่นถึงพระโอษฐ์ พระเยซูเจ้าทรงจิบน้ำองุ่นเปรี้ยวแล้วตรัสว่าสำเร็จบริบูรณ์แล้ว พระองค์ทรงเอนพระเศียรสิ้นพระชน วันนั้นเป็นวันเตรียมฉลอง ชาวยิวไม่ต้องการให้ศพค้างอยู่บนไม้กางเขนในวันสะบาโต เพราะวันสะบาโตวันนั้นเป็นวันฉลองยิ่งใหญ่เขาจึงอนุญาตปิลาตให้ทุบขาผู้ที่ตรึงกางเขนและนำศพไป บรรดาทหารทุบขาคนทั้งสองคนซึ่งถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ เมื่อทหารมาถึงพระเยซูเจ้าและเห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว จึงไม่ได้ทุบขาของพระองค์แต่ทหารคนหนึ่งใช้หอกด้านข้าง พระวรกายโลหิตและน้ำก็ไหลออกมาทันที พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
แม้ปัสกาจะสิ้นสุด ชีวิตความสุขของเรานั้นไม่ได้สุดสิ้นไปด้วย หลายๆครั้งความสุขของเราไม่อยู่ที่การที่ถือหรือการที่วาง แต่วันนี้ความสุขของเราอยู่ที่ว่าพระเยซูเจ้าทรงวางไม้กางเขนให้กับเราแต่ละคนแล้ว ไม่ใช่ให้เราถักเท่านั้น แต่ทรงมอบพระมารดาให้กับเราด้วย คอยที่เป็น ปลอบประโลมใจเราหลายๆครั้ง ทุกๆครั้งที่เรามีปัญหา เวลาที่เราเข้าวัดสิ่งแรกที่เรามักคิดถึงคือแม่พระ ก็วันนี้โอกาสบุญพระสันตะปาปาโลที่ 6 ได้เลือกพระนามของพระแม่มาให้เราฉลองแล้ว พระสันตะปาฟรังซิสได้ หยิบยกวันฉลองวันระลึกถึงนี้หลังวันสมโภชพระจิตเจ้าก็คือวันนี้ให้เราได้ใกล้ชิดกับพระนางแล้วอย่างไร จงใช้โอกาสวันนี้ภาวนาอย่างดี อยู่ใกล้ชิดกับแม่พระ ยอมรับกับบรรดาศิษย์ที่อยู่ที่เชิงไม้กางเขน รับแม่พระมาเป็นแม่ของเรา ไม่ใช่รับเพียงแค่ชื่อเท่านั้น แต่จงรับฟังด้วยจิตวิญญาณ รับฟังด้วยกิจการที่แม่พระเป็นแบบอย่างให้กับเรา อาจไม่ต้องพูดมาก อาจจะไม่ต้อง ทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ ทำสิ่งเล็กๆ ด้วยหัวใจที่สงบ มอบความสุขให้แก่กันและกัน เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันตลอดไป ขอพระเจ้าอวยพระพร ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพรผู้มีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้ เป็นผลจากแผ่นดินและความกำแรงของมนุษย์ และเห็นเป็นธรรมให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกข้าถวายพระพรผู้มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้ากำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำแรงของมนุษย์ และจะเป็นเครื่องดื่มชีวิตเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมพันธุภาพทรงรับการถวายบูชาของพระเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงรับบรรณาการของข้าพเจ้าทั้งหลายทรงเปลี่ยนให้เป็นศีลศักดิ์สิทธิ์นำความรอดพ้นมาให้ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายลุกร้อนด้วยพลังแห่งศีลศักดิ์สิทธิ์นี้และพลังแห่งความรักของพระนางมารีพรหมจารีพระมารดาของพระศาสนาจักรข้าพเจ้าทั้งหลายจะได้เหมาะสมที่ร่วมในงานไถ่กู้พร้อมกับพระนางด้วยทั้งนี้ขอพึ่งพระเป็นพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสัมพันธุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิมงคลที่จะขอบคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าได้รอดพ้นในวันระลึกถึงพระมารดาเป็นพระมารดาพระศาสนาจักรข้าพเจ้าทั้งหลายถวายพระพรแซ่ซ้องสรรเสริญพระองค์เหตุว่าพระจิตทรงบันดาลให้พระบุตรทรงปฏิสนธิในพระครรภ์ของพระนาง ทั้งโปรดให้พรหมจารีของพระนางยังคงบริสุทธิ์ผุดผ่อง เมื่อให้กำเนิดความสว่างนิรันดร์คือพระเยซูคริสต์เจ้า อาศัยพระบารมีเทด้วยความร่วมกันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบรมเดชานุภาพขอโปรดให้ข้าพเจ้าหลายถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับชาวสวรรค์เหล่านั้นว่าดังนี้
สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระ
พระเจ้าจอมจักรวาล ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงบอกเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้าบันดาลให้ปังและเหล้าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและเพลงของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกัน นี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอมันดาลชีวิตกับทุริบรรดาความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสวีเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำคนเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญราศีนิโคลัสบุญราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิงโลกกับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร พระเยซูเจ้าสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานแสงสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสพระสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ลบล้างบาปของโลกพระเจ้าทรงเรียกร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายรับมัดจำกอบกู้และชีวิตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้แล้ว ขอกราบวอนพระองค์ โปรดให้พระศาสนจักรได้รับความช่วยเหลือเยี่ยงมารดาจากพระนางมารีพรหมจารี จะได้สอนนานาชาติให้เรียนรู้ข่าวดีคือของพระวรสาร เพื่อชนทั้งโลกจะได้รับพระพรของพระจิตอย่างบริบูรณ์ ทั้งนี้ขอพึ่งพระมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระเจ้าสถิตกับท่าน
สถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมภานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีมิชาขอบคุณจบแล้วจบไปตามพระวาจาของพระเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หน้า 317 317 ลูกขอวันทา มารดาทรงธรรม ประเสริฐเลิศล้ำผู้นำวิญญาณ ลูกขอมอบกายถวายชีวา ขอพระมารดาโปรดเอื้อเจือจุน ความโศกกายใจหรือภัยบีทา ขอยกบูชาพึ่งพระกรุณ ลูกหวังในแม่ คงแพ้พระ